ประชาชนทุกคนต่างก็ต้องการความสุขและความมั่นคงปลอดภัยการที่ท่านทั้งหลายซึ่งมีหน้าที่บริหารกิจการบ้านเมืองเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนได้ตั้งบรณิทานไว้อย่างถูกต้องว่าจะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดและประกาศปานินธานนั้นอย่างหนักแน่นเข้มแข็งก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจให้แก่ตนเองและเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่านและขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความสามารถและด้วยความคิดจิตใจที่เป็นสุจริตเพื่อนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญมั่นคง,อย,งอย่างยั่งยืน